สวัสดีค่ะหมอดาวแพทย์หญิงชดาวจางวังกรคุณหมอพริตตี้นะคะ เรื่องเพศต้องเรียนรู้ปัญหาหญิงคิดถึงหมอดาวค่ะภัยใกล้ตัวของสาวๆสมัยนี้คืออะไร นั่นแน่อย่าคิดเชียวนะว่านี่ไม่ใช่ภัยมันเป็นภัยร้ายใกล้ตัวค่ะเป็นภัยที่เกิดจากการอั้นถ่ายปัสสาวะค่ะสาวๆไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยนะคะก็คือสาวที่ยังอยู่ในวัยเรียนนะคะวัยเรียนมัธยมเรียนมหาวิทยาลัยหรือนะคะเป็นวัยสาวที่เริ่มใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือวัยทำงานออฟฟิศนะคะรวมไปถึงค่ะสาววัยใหญ่ใหญ่อย่างพี่ๆคุณผู้หญิงนะคะที่เข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้วนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอันหนึ่งก็คือการอั้นถ่ายปัสสาวะการอั้นถ่ายปัสสาวะหรือว่าอั้นฉี่นั้นนะคะเป็นภัยร้ายใกล้ตัวนะคะที่เราจะต้องใส่ใจแล้วก็ระวังกันถามว่าทำไมต้องใส่ใจขนาดนั้นคืออย่างนี้ค่ะเวลาที่เราอั้นถ่ายปัสสาวะเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ง่ายและเมื่อเราติดเชื้อทางเดินปัสสาวะได้ครั้งหนึ่งแล้วนั้นมันจะเหนี่ยวนำให้เกิดการติดเชื้อไปเรื่อยๆค่ะและการติดเชื้อตรงนี้อาจจะลุกลามไปถึงการติดเชื้อในเยื่อบุโพรงมดลูกนะคะหรือว่าเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่าติดเชื้อเนี่ยค่ะเนี่ยหมอดาวทำมือให้เห็นนะคะก็คือกลุ่มติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานก็ได้นะคือมันมันเกี่ยวพันกันได้คืออย่าแบบย่ามใจไปแต่ประเด็นค่ะเวลาที่เราเนี่ยติดเชื้อครั้งหนึ่งแล้วอย่างที่บอกนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายได้เร็วขึ้นคราวนี้ถามว่าเวลาที่เราถ่ายปัสสาวะเนี่ยมันคือกลไกอะไรยังไงต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าทางเดินปัสสาวะของผู้หญิงเนี่ยสั้นค่ะนิดเดียวปุ๊บนะคะจากปากรูฉี่ของเราเนี่ยนะคะมันก็ถึงกระเพาะปัสสาวะแล้วนั่นหมายถึงทุกครั้งที่เราถ่ายปัสสาวะหรือว่าเราฉี่ออกไปเนี่ยมันเหมือนการฟลัชน้ำมาเหมือนเอาน้ำไล่ฉีดอะนึกออกไหมไล่ฉีดฉีดฉีดเชื้อโรคที่กำลังกระดึกกระดือยกระดึกกระดือยกำลังจะแบบอ่าฉันจะไปติดเชื้อเธอที่กระเพาะปัสสาวะแล้วนะมันก็โดนฉี่ออกไปโดนฉี่ชะล้างออกไปนั่นเองก็เลยทำให้เราเนี่ยติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้ยากขึ้นถ้าเราปวดแล้วรีบไปถ่ายเสียในทางตรงกันข้ามค่ะถ้าเราปวดแล้วเราไม่ยอมถ่ายใช่ไหมคะมันเท่ากับว่าเป็นการแบบสมยอมให้เชื้อเหล่านี้กระดึบกระดึบกระดึบไปทางเดินปัสสาวะกระดึบกระดึบไปกระเพาะปัสสาวะไปชุมนุมม็อบกันแล้วก็เย้ยวเย้ยวค่ะสร้างความเสียหายให้กับเราก็คือการอักเสบติดเชื้อนั่นเองสำหรับเรื่องของการอักเสบติดเชื้อนั้นอาการนะคะก็จะมีฉี่แสบขัดเสียวอั้นถ่ายไม่ได้นะคะพอแบบปวดปุ๊บไปฉี่ก็เจ็บไม่อยากฉี่เลยอะไรอย่างนี้รวมไปถึงว่ามันจะมีฉี่กระปิดกระปอยได้บางคนอาจจะมีเลือดปนได้นะคะ คราวนี้ถ้ามีอาการแบบนี้หลายคนค่ะเลือกที่จะไปซื้อยากินเองเลยอันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าถูกต้องเสียทีเดียวค่ะเพราะว่าจะต้องวินิจฉัยด้วยเนาะว่าอันนี้คือติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะจริงหรือเปล่าหรือว่ามีการติดเชื้ออย่างอื่นแทรกแซงหรือแม้กระทั่งบางท่านเนี่ยนะคะเป็นนิ่วในทางเดินปัสสาวะก็อาจจะมีอาการลามไปถึงการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะได้นึกออกไหม ดังนั้นก็ดีที่สุดไปพบแพทย์นะคะด้วยความปรารถนาดีจากหมอดาวค่ะ และแน่นอนนะคะ ก่อนที่จากกันไปนะคะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หมอดาว และทีมงาน Eternity Clinic ไปก่อนนะคะ ปัญหาหญิงคิดถึงหมอดาว เรื่องเพศต้องเรียนรู้ค่ะ